โอเคอยู่ เดี๋ยวให้มัน
ระวังไฟด้วยนะคะ
เบิ่งไฟนำเด้อครับหลังเต้น
ระวังไฟด้วยนะคะ
ก็ มีโฟมหน่วยหนึ่งที่อยู่หลังเต้นนะครับเบิ่งไฟนำเด้อฝ่ายเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยเฮา
ปีนี้ไม่มีต้นมะพร้าวนะคะ
ที่นี่รู้สึกว่ามันจะ
มีต้มไก่ครับพี่ตรงที่เด็ดที่เด็ดโบหนึ่ง
ครับ เอาบักฮุ่ง
พุ่งเหรอ
หมู่หนึ่งครับ ผู้ใดเป็นตัวแทน ว่าสู่ฟังแน่ไม่อย่างแน่ครับ
ค่ะก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านเนาะค่ะอันนี้สำหรับอาหารพาแรงของหมู่หนึ่งเนาะค่ะ
นะครับหมู่ที่สองหนองเรือนะครับ
เอาเดี๋ยว กันว่าจะตัด ของซอยอยู่บอกค่ะ ถ้ากินแล้วไม่มีประโยชน์ไปเกี่ยวข้าวนะคะ
ตอนนี้ท่านคณะคุณหมอถึงหมู่12แล้วครับ
เมื่อยมาสั่นฟังเสียง
กระผมนายชยพัฒน์เทือกทา รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุม และสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุม พนักงานส่วนตำบลกุดชุม และชาวตำบลกุดชุมทุกท่าน หมู่ 6 บ้านหนองมาลา หมู่ 11 บ้านเหล่าฝ้าย หมู่ 16 บ้านนามน และหมู่ที่ 20 บ้านหนองบัว
ชนที่เคารพรัก จากทุกหมู่บ้านนะครับกับผมนายจักรพงษ์แก้วโชตินายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุม วันนี้รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ ได้มาพบกับพี่น้องนะครับบ้านหนองมะลานะครับในฐานะบ้านเจ้าภาพอีกวาระโอกาสหนึ่งนะครับเนื่องจากว่า ซึ่งดำเนินการมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามีการประกวดอาหารนะครับวันนี้มีการประกวดพาแรง และเราได้มีการประกวดส้มตำลีลาตลอดจนถึงในส่วนของช่วงที่ผ่านมานะครับช่วงภาคกลางวันเราได้มีกิจกรรมร่วมกันคือการถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ตอนนี้กิจกรรมของพวกเรานะครับดำเนินมาถึงช่วงสำคัญ
อย่าเพิ่งจุดนะครับผมอย่าเพิ่งจุด
ถือว่า
เดี๋ยวให้รับโคมโคมหมดแล้วเนาะ หมดหรือยังครับโคม โอ้ครับต้องกราบขออภัยพี่น้องนะครับหากโคมไปบ่ฮอดบ่ถึงนะครับเพราะว่ามือนี้นะครับเตรียมมา200ดวงนะครับ พี่น้องครับ ถ้าตอนนี้โคมรับหมดแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวจะมีเทียนนะครับค่อยๆส่งไปนะครับให้พี่น้องได้ช่วยกันส่งต่อเทียนนะครับแล้วก็คว่ำไว้บนพื้นก่อนนะครับไม่ต้องรีบนะครับสามารถคว่ำไว้บนพื้นปูนได้เลยนะครับเพื่อที่จะประคองให้ดวงไฟเนี่ยเมื่อไฟร้อนได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะปล่อยพร้อมๆกันแต่อยาก ช่วงจุดให้เร่งจุดนิดนึงนะครับเร่งจุดนิดนึงนะครับ ให้จุดแล้วคว่ำไว้กับพื้นก่อนนะครับเคลียร์พื้นที่ มองเห็นบ่ครับท่านมองไม่เห็นที่เปิดไฟซะก่อน เห็นอยู่นะครับเนาะ ขออนุญาตฝ่ายตากล้องนะครับฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับหรือว่าไลฟ์สดนะครับของอบต.กุดชุมนะครับ เจ้าหน้าที่ท่านไหนสักท่านหนึ่งนะครับช่วยเก็บภาพตรงนี้นะครับขึ้นมาเก็บภาพบนเวทีหน่อยนะครับ ครับผม <laughs> พวกเราจุดแล้วคว่ำไว้บนพื้นสักระยะหนึ่งน่าจะพอได้อยู่ครับ ความไว้บนพื้นก่อนนะครับยังน่าจะพอมีเวลาอยู่นะครับ ได้ป่ะพ่อ
ฮัลโหล
จับขอบไว้ก่อนเลยค่ะให้มันตึงๆเลยค่ะ
อย่าเฝ้าปล่อยนะครับ ว่าอย่าเพิ่งปล่อยเพิ่นมาจากอย่าเฝ้าปล่อย
ปล่อยพร้อมกันหลายๆคนนะคะ
เอานายกไป ขอไฟให้นายกด้วยนะคะ
นายกไฟหน่อยเก็บยาก
อ๋ออย่าเพิ่งปล่อยนะคะ
มันไปอยู่แล้วล่ะมันพอมันจุดก่อน มันจุดก่อน
ค่ะ อย่าเพิ่งปล่อยนะคะรอปล่อยพร้อมกันค่ะอย่าเพิ่งปล่อยค่ะ
ดึงไว้ครับดึงไว้
จับขอบไว้ก่อนนะคะ ฮะ ยกเร็วๆเนี่ย ปล่อยเลยนะคะปล่อยเลยค่ะ
<laughs> ว่าเดี๋ยวโอเคอยู่ เดี๋ยวให้มัน
ระวังไฟด้วยนะคะ
เบิ่งไฟนำเด้อครับหลังเต้นหลังเต้นจ้า
ระวังไฟด้วยนะคะ
มีโฟมหน่วยหนึ่งที่อยู่หลังเต้นนะครับเบิ่งไฟนำเด้อฝ่ายเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยเฮา
ปีนี้ไม่มีต้นมะพร้าวนะคะ
นะครับ ที่นี่รู้สึกว่ามันจะล่มนะครับมันล่มแห้ง การปล่อยโฟมนั่นจะ
ยังบอกพี่เอ๋มาถึง
ให้มันตึงมือสกอนเดอร์ครับขันเท่าท่าน คือว่าแหละนะครับมันล่มแห้งเนี่ย ลำบากอยู่ในการปล่อยโคมนะครับ พี่น้องท่านได้บ้านก็เบิ่งเฮือนเฮานำเด้อครับ ก็มั่นใจในโคมเพราะมัน ล่มพัดแห้งนะครับ โอ้ เนาะ
อปพลดูไฟตรงต้นมะม่วงด้วยนะคะ ตรงต้นมะม่วง หลังเต็นท์นะคะกลัวเต็นท์เป็นอะไร ระวังไฟด้วยนะคะระวังไฟด้วยจากหลังคาเต็นท์นะคะ ตีข้องแน่ค่ะข้องอยู่ใสเนาะ รบกวนตีข้องให้แน่ค่ะ
ให้ความสุขทุกข์นะครับ ความโศกความเศร้านะครับ แล้วก็สิ่งบ่ดีนะครับ ให้ไปกับโคมนะครับที่พี่น้องที่กำลังปล่อยอยู่นี่นะครับเนาะ ที่เหลือไว้แต่สิ่งดีๆแล้วก็ เงินทองนะครับ ไหลมาเทมาให้กับพี่น้อง